ฮัลโหล welcome นะคะ วันนี้ก็มาแบบหัวเปียกๆ คือเพิ่งสระผมเสร็จนะคะ วันนี้ก็จะมาอัด vlog ให้ทุกคนดูกัน เพราะว่าหลิวกำลังจะเปิดเทอมแล้วนะคะ อีกแค่ 2 วัน คือวันนี้เป็นวันที่ 3 ใช่ ก็เลยก็จะเปิดเทอมแล้วนะคะ จะมาทำ vlog ว่าแบบในช่วง week แรกของการเปิดเทอมเนี่ยหลิวทำอะไรบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มจากอัปเดตแบบ night routine ก่อน คือหลิวไม่ได้อัปเดตมานานมากเนาะ เช็ดผมแป๊บหนึ่งนะคะ หัวเปียกมากแต่หวีผมคือขออนุญาตลงสกินแคร์นิดนึง เพราะว่ามันจะเลย 3 นาทีแล้วนะคะ กฎเหล็กก็คือแบบหลิวจะชอบลงสกินแคร์หลังจากที่แบบอาบน้ำเสร็จอะไรเงี้ย ภายในแบบแป๊บเดียวมันจะได้แบบซึมเข้าหน้าได้ดีมาก ตัวแรกจะใช้เป็นของอันนี้นะคะ เป็นของพรเกษม ตัวนี้ดีมากทุกคน มันเป็นแบบฆ่าเชื้อสิวอะไรอย่างงี้ เพิ่งไปกดสิวมาประมาณแบบ 2-3 วันที่แล้วนะคะ ก็เลยจะยังมีแบบพวกรอยสิวอะไรอย่างงี้เนาะ เราจะใช้เป็นเซรั่มลดรอยนะคะ ใช้เป็นเซรั่มลดรอยตัวนี้นะคะของ SIBLING เหมือนมันจะหมดแล้ว เหมือนจะหมดแล้วอะ ขอลองดูก่อน ก็คือหลิวอะสั่งอีกขวดหนึ่งมาพร้อมกันแดด SIBLING นะคะ ตัวนี้เลย ฝนตกหนักมาก มอยอันเนี้ยคือดีมากนะคะ หลิวใช้มาแบบน่าจะหลอดที่ 6 แล้วอะ ดีมากแล้วก็อ่อนโยนอะไรเงี้ย คือคุณหมอแนะนำเอง จะมาบอกทริคแล้วก็ทิปด้วยว่าแบบดูแลเส้นผมยังไงบ้าง ให้แบบมีน้ำหนักแล้วก็ดูเงาไม่แห้งไม่เสียอะไรอย่างนี้ คำแนะนำของหลิวนะคะ ก็คือการที่แบบหลังจากสระผมเสร็จเนาะ เราก็เช็ดผมให้มันหมาดๆประมาณเนี้ย อันนี้คือเรียกว่าหมาดๆ ก็คือแบบไม่ได้แห้งไม่ได้แบบเปียกขนาดนั้นเนาะ คือน้ำมันไม่หยดติ่งๆอะไรเงี้ย แล้วก็เป่าผมก่อนนะคะ ให้มันหมาดๆ อันนี้พอเห็นไหมว่ามันจะยังมีความฟูๆอยู่นะ เราก็ใช้หวีนะคะ อันนี้เป็นหวีที่แบบดีมาก รู้สึกหวีผมตัวเองแล้วแบบทำไมมันนุ่มขนาดนี้วะ ตัวบำรุงผมตัวนี้นะคะ เป็นของ GO HAIR อันนี้ดีมากทุกคน บีบมาประมาณนี้นะคะ แบบไม่ต้องเยอะมาก เราชอบบีบเกินตลอดเลย ถูวนแบบนี้นะคะ ก็จับตรงนี้ นี่ประมาณปลายผมก็ได้ ถ้าตรงไหนผมแห้งอยู่ในเศษอะไรเงี้ย ก็คือตรงนั้นนะคะ ถ้าแบบไม่พอก็ค่อยเติม คือจริงๆมันไม่ต้องเขย่าก่อนใช้นะทุกคน แต่ว่าของหลิวมันแบบจะหมดแล้ว ก็เลยต้องเขย่านิดนึง นี่นะคะ เราก็แบบขยี้ขยี้ผมไปแบบเนี้ย คือจริงๆหลิวไม่รู้ว่ามันใช้ถูกหรือว่าใช้ผิด แต่ว่าแบบ ก็คือหลิวใช้แบบนี้มานานมาก แล้วก็เห็นผล โอเค ประมาณนี้ อันนี้คือแบบ step แรกนะคะ นี่ผมก็คือยังเปียกอยู่ เห็นไหม จะมีความเปียกๆอยู่ โอเค ต่อมาเป็นตัวที่แบบ recommend มากๆ เป็น and Honey เป็น oil ใส่ผม คือดีมากทุกคนนี้ด้วยกันทั้งหมด 2 สูตรแบบนี้เลย คือสูตรเนี้ยมันจะเป็นแบบ deep oil นะคะ ส่วนเนี้ยจะเป็นแบบมอยทำให้ผมเงางาม ชุ่มชื้นอะไรอย่างงี้ ตัวนี้ก็คือจะใส่ก่อน แต่อันเนี้ยคือหลิวซื้อมาจากญี่ปุ่นอะแล้วมันเลยแบบไม่แพงอะไรเงี้ย แต่ว่าหลิวไม่แน่ใจราคาที่ไทยนะ ก็จะแบบบีบนิดเดียวแล้วก็แบ่งใส่สองข้าง จะใส่ปลายผมเป็นหลัก แต่ว่าตัวเนี้ยแบบโน้ตก็คือห้ามใส่เยอะไม่งั้นคือหัวมันมาก เห็นไหมหลังจากใส่อะผมมันก็จะดูแบบอาจจะดูเป็นก้อนอยู่นิดนึง คือไม่ต้องตกใจนะ ใส่ด้วย oil อันนี้นะคะของ &Honey แต่ว่าเป็นสูตรที่มันแบบบางกว่าเขาเรียกว่าอะไรแบบไม่เหนียวเท่า มันจะเป็นน้ำใสๆ ไม่ต้องเยอะเหมือนเดิม จับปลายผม อันนี้คือบำรุงจนเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มันก็จะมีความแบบมันๆแบบนี้เนาะเนี่ยแบบเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวจะมาไดร์ผมอีกหนึ่งรอบนะคะ ทุกคนอันนี้ก็คือเป่าแบบยังไม่ได้แห้ง 100% ขนาดนั้น แต่ว่าจะมาหวีให้ดูก่อนว่ามันแบบผมมันนุ่มมากจริงๆอ่ะให้ดูข้างนี้ก็ได้จะเห็นชัดกว่านะคะ คือหลิวไม่ได้หนีบเลยนี่คือผมแบบผมตรงไดมาคือเป็นแบบนี้เลยจริงๆ แต่ผมข้างหน้าคือยาวมากอะดูดิ ว่าจะไปแบบตัดละ คือปกติแล้วว่าหลิวตัดผมกับพี่เพิ่มที่รูแพรซาลอนนะคะ ไปจองคิวได้เลย แล้วใครที่อยากตัดทรงนี้ตามหลิวนะคะ ก็ไปบอกพี่เพิ่มได้เลย อาจจะเปิด IG หลิวให้พี่เพิ่มดู พี่เพิ่มน่าจะจำได้นะคะ ว่าแบบเป็นทรงไหนอะไรอย่างนี้ คือจริงๆอะผมหลิวก็มีแบบงอเหมือนกันนะทุกคนเห็นตรงนี้ไหมเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีงอเนี่ยอันนี้คือมันปกติคือถ้าหลิวไม่หนีบอะมันก็จะแบบงอแบบนี้นะคะ ปกติหลิวก็หนีบก่อนออกจากบ้านเหมือนกันหวีนิดนึงเนี้ยหลิวไม่ได้หมักผมมาประมาณอาทิตย์นึงแล้ว อันนี้คือผมที่แบบสระด้วยสบู่เด็กนะคะ ปกติถ้าเอามาแทบเกี่ยวกับเรื่อง hair หลิวแนะนำ GO Hair คือวันไหนที่หลิวไม่ใส่ตัว GO Hair ตัวเนี้ย ผมหลิวมันจะแบบงอแล้วก็แบบแห้งๆอะไรอย่างนี้ แต่ตัว oil อะหลิวรู้สึกว่าใช้ oil อะไรก็ได้ เมื่อก่อนหลิวจะใช้เป็น L'Oreal นะคะ ที่มันเป็น oil เดี๋ยวจะขึ้นมาให้นั้นก็ใช้ดีเหมือนกัน ต่อมาก็จะเป็นเรื่อง skin แบบผิวตัวอะไรอย่างนี้บ้างนะคะ ช่วงนี้มีอยู่ 2 ตัวที่ใช้แล้วรู้สึกว่าคัดมาแล้วว่าดีมากจริงๆ ก็คือตัวนี้นะคะเป็น Plantnery สีแดงเป็นAHA วิตามิน B3 อันนี้หลิวรีวิวไปใน TikTok ใช้แบบเหลืออยู่แค่นี้ คือดีมากจริงๆตัวนี้ อีกตัวที่แบบว้าวกับผลลัพธ์ก็คือตัวนี้นะคะเป็น Eucerin Spotless Brightening Body Lotion นุ่มมากๆ ใครที่แบบโดนแดดเยอะหรือว่ารู้สึกว่าผิวแบบมันไม่นุ่มอะไรเงี้ย คือตัวเนี้ยคือช่วยผิวนุ่มมากๆ อันนี้หลิวลองใช้ติดกันประมาณแบบ 2-3 วีคอะคือชอบมาก เจลเป็นสีแดงแบบนี้ ไม่เหนียวเนอะหนะเลย ซึมไวมาก เดี๋ยวตัวนี้หลิวจะทาขา ก็ถ้าครีมที่เหลือคือเอามาทามือนะคะ หลิวก็ไม่ค่อยมีวินัยทาครีมหรอกแบบนานๆก็จะทาทีอะไรอย่างนี้ทุกคนคือหลิวอยากรู้ว่ามีใครแบบอยากดูรีวิวแบบซ้ำไม่ซ้ำหรือว่าแบบรีวิว cushion ทั้งหมดที่มีลิปสติกอะไรอย่างงี้ไหมคอมเมนต์มานิดนึงว่าแบบอยากดูอะไรกันบ้างจะหาคอนเทนต์มาทำนะคะคือตอนแรกหลิวคิดว่าวันนี้จะอ่านหนังสือนิดนึงแต่ว่าด้วยความที่วันนี้ฝนตกอะหลิวอาจจะต้องขอตัวนอนเลยเพราะว่าคืออากาศมันดีมากทุกคนแล้วมันน่านอนมากนะคะก็เดี๋ยวพบกันใหม่ตอนเช้านะคะ ก็คือเนี่ยไปเอารีเทนเนอร์ใส่มานะคะแล้วก็แวะไปทานข้าวต่อเลยก็เลยไม่ได้อัดอะไรมาเยอะมากมายวันนี้ไม่ค่อยมีอะไรก็คือถ่ายงานตอนเช้าเสร็จอะไรเงี้ยก็คือหมดละเนี่ยแหละเราก็เช็ดหน้านะคะเพราะว่าวันนี้มีแบบเอาไปเจอฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ดูดิขนาดวันที่แบบไม่ได้แต่งหน้าอะไรเยอะทุกคนมัน ยังมีความดำอยู่นิดนึงได้กันแดดซีบิงมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็อันนี้เป็น Dark Spot อีกขวดนึงที่เพิ่งถอยมานะคะนะหรือจะทายาพรเกษมตัวนี้นะคะเป็น003ก่อนล้างหน้าดีมากๆคือหลิวชอบทาอะไรอย่างนี้มาก รอประมาณ30นาทีนะคะแล้วเดี๋ยวมาล้างออกกัน
ไป
Beauty blogger ใหม่
ดูช่องพี่หลิวมาเยอะนะคะ ก็จะมาลองทำบ้าง
ฮะ
มาค่ะทุกคนแต่พี่หลิวไม่ได้ทำอย่างนี้เลย
กูทำแบบนี้ค่ะ
พี่หลิวทำ
กูทำแบบนี้เลย
Oh my god
ดูไม่ออก รอด้วย
สายฝอมาแล้ว
เฮ้ยรอด้วยรอด้วย
สีดูแบบไอ้นั่นอะ กับนิวอะ
ทุกส่วนบนโลกเนี้ยทาลิปกันแฟตอะ
Like a Virgin นะคะ
บาย
Like นะคะไม่ใช่ Virgin
สีอะไรก่อนโปรโมทก่อนนี่สีอะไร
สี Y Queen
เพราะของพี่เกดอะ Like a Virgin
Like a Virgin นะคะ
เออพี่ผิงก็ทาแฟตเลยค่ะ
Like a Virgin
ฉันบอก
สวยจริง
แล้วมันไม่เหนียวป่ะ สวยมากค่ะ
ไม่แล้วคือกูพวกกูแบบ หันมามองผิงทำ
Going to be doing at the highlight of the class. We do have assignments sometimes, okay? So the assignments will be things like discussions in class. Because I understand that you guys have a very busy, and there are parts that I hope will be a bit more.
เนี่ยน่าทำไมไม่ตั้งใจเรียน
That is the problem.
เล่น TikTok ค่ะ
คืออะไรใช่ไหมคะ มันฟังดูยากมากเลย essay discussion
ขออนุญาตชิมก่อน เสร็จแล้วทุกคนไม่ได้ถ่ายมาเลยเพราะว่ารีบมาก ฟินมากในวันที่แย่ก็ยังมีเส้นหมี่กะทิ ทำมือหน่อยจ้าทำมือหน่อย ให้อีกครั้งเลย ทำมือหน่อย ยืนได้ด้วย เจ็บมากทุกคน แกเป็นคนไฮโซที่ไฮโซขึ้นไปอีกอะเข้าใจปะ
ไฮโซอีก แล้วแกกินอะไรเนี่ย หมี่แห้งเลยแล้วเหรอ
หมี่แห้ง
แล้ววันนี้ที่เราได้อุ้ยทำไมรองเท้าแบบ
บัญชีอ่ะ
ก็เมื่อวานฉันลงเครื่องปุ๊บฉันโทรหาพี่เกมคนแรกเลย
ระเบิด อุ้ยเยี่ยวแตกมากอ่ะ ตลาดมอสงว่าระเบิด อุ้ยเยี่ยวแตกระเบิดกันได้
น่ารักมาก
นะไอจอเข้าไปที่
ชื่ออะไร เกินเอออยู่ในนั้น
เดี๋ยวต้องใส่ CG ให้เขาด้วยนะ อันนี้เป็นดอกดาวเรือง ชูโรสที่ใช่นะ คือในวันที่เราเรียนเหนื่อยๆอ่ะ มันก็ต้องตั้งโทรศัพท์ดีๆนะทุกคน
ของอีนอนสี่ตัว เปิดไฟปะ
ฉันถ่ายลาบูบู แกเดาว่าแกได้สีอะไรนะ
สีเหลือง
ว้ายแกเดาถูกมากเลย
ที่วิชาวิทยาศาสตร์ก็ยังพูดถึงเรื่องเหล่านี้ด้วย การอนุรักษ์อะไรทรัพยากรมาแล้วเรื่องของอุตสาหกรรมเรื่องเศรษฐกิจนะวิชากบออยู่หรอไม่ได้ สมัยหนูเรียกอะไร สมัยอาจารย์นี้หลักสูตรปี 2500 เท่าไหร่รอโอนเงินกี่บาทนะ
ถูก
จริงเหรอแกนี่เปิด LINE Today ด่วนอะไรอย่างเงี้ย
หุยวิกมุมนี้หล่อมากอ่ะ แล้วก็ไม่ยอมหัน
คือนี่คือทำไปขำไปเนาะ
หมู่บ้านดารา
อันเนี้ยจะแอบสังเกต
งงยังเปลี่ยนรถอย่างกับที่บ้านขายรถ อ้วนไอ้มันแก่แล้วปะ
มันดำอ่ะ
ไม่รู้รายละเอียดของข่าว
ต้องมีสิต้องจัดบูธอย่างนี้
ตัวละ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่เหมือนกันแต่ว่าเราจะเน้นตัวนี้เป็นพิเศษ
Fit check อีเวนต์วันสุดท้ายแล้วนะคะของ week นี้วันศุกร์นะคะวันสุดท้ายของอาทิตย์แล้วจอดรถที่ F30 ถ่ายไว้ก่อนเดี๋ยวลืม นี่มันคือ Pop Mart เจอกองทัพกะปิจริงๆหนูมีอยู่ที่บ้านตัวหนึ่งนะคะมันน่ารักมากทุกคนดู มากี่รอบก็โซเอาหน่อยไหม ทุกคนรู้ไหมว่าเราสามารถอยู่ใน คีโนะได้ทั้งวัน ชอบมาก คือ สนุกมาก อันนี้ ปกสวยมากเลยอะ ทำไมหนังสือแบบน่ารักมาก แล้วโคมมันรูปคิตตี้เพิ่งเห็น โคม
น่ารัก
คือน่ารักมากทุกคนเหมือนบ้านในคิตตี้จริงๆเลยอ่ะ